คนทั่วไปชอบลดขนาดความฝันในที่นี้คือถ้าเราไม่อยากที่จะเป็นคนทั่วไปเราต้องอัปเกรดแล้วรู้ทันตัวเองให้ได้เว้ยเพราะบางครั้งอ่ะเรามักจะลืมและไหลไปกับสภาพแวดล้อมที่มันทำให้เราแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราใช้ชีวิตมาถึงจนถึงจุดจุดหนึ่งเราจะอยากเป็นเจ้าของกิจการกันทุกคนจะมีส่วนน้อยที่อยากที่จะเป็นลูกน้องเพราะนั่นคือเขารู้ตัวเองว่ากูไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้กูไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองในทุกสถานการณ์ที่ขี้เกียจแล้วมันมันเหมือนแบบว่าถ้าไม่มีสภาพแวดล้อมมาบิวให้กูแบบขยันกูไม่สามารถทำเองได้ดังนั้นเขาเลยรู้ตัวว่าเขาคู่ควรจะไปอยู่การเป็นลูกน้องอันนั้นคือเขาต้องตกผลึกตัวเขาเองมาประมาณหนึ่งแล้วสมองของมนุษย์รักความสบายมากเพราะมันเป็นการที่ประหยัดพลังงานและมันเป็นการที่อิสระเป็นเจ้านายตัวเองสิถึงจะดีอะไรคือดีหรือถูกต้องความถูกต้องที่แท้จริงคืออะไรวะสังคมบัญญัติและตีความมาว่าคือการเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องเดินตามเป็นขบวนนั่นคือความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างจังไม่แปลกที่ความเชื่อของคนไทยส่วนหนึ่งจะรู้สึกว่าการเป็นเจ้าของกิจการมันทำให้เราอยากเป็นตรงนั้นอยากอยู่จุดนั้นบ้างจัง ถ้าเราเอาค่านิยมมาเป็นมาตรฐานใช่ มันใช่แล้วแหละที่ถูกแล้วที่ว่าคุณจะอยากเป็นเจ้าของกิจการคุณจะอยากเป็นหัวหน้าเขาอะไรเงี้ยเราใช้ชีวิตไป เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ สภาพแวดล้อมมันดูดกลืนเราเว้ยเราก็ลืมความฝันในจุดแรกของเราไปเลยกลายเป็นว่าณวันนี้ที่เราทำอยู่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราฝันซึ่งไม่ผิดนะเพราะว่าอะไรทุกประสบการณ์คือทองคำที่คุณต้องเก็บทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตคือมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วเหมือนคล้ายๆเราเป็น กิ้งก่าไหม เวลาเราไปเกาะตามตรงนี้เราก็เปลี่ยนสีถ้ามึงเป็นกิ้งก่าที่ advance หน่อยมึงจะมีสีของมึงโดยที่มึงไม่มึงไม่คู่ควรจะเปลี่ยนตามใครว่าให้มึงเปลี่ยนสีตามต้นไม้ที่มึงไปเกาะแต่กูไม่กูยืนหยัดในความสีของกูที่กูอยากเป็นสีนี้มาตกผลึกความจริงให้ฟังว่ามันเป็นแบบเนี้ยหรือบางทีจุดเกิดเหตุเกิดจากใจที่ไม่กล้ามากพอก็มีเหมือนกันการเปลี่ยนเวเปลี่ยนได้ไม่ผิดเว้ยนึกออกปะไม่ผิดแฟนเก่าของนิกกี้เนี่ยเขาชอบเป็นนักแข่งรถซึ่งของพี่เนเนี่ยความฝันมันก็ถูกเปลี่ยนถูกเปลี่ยนจากการที่เขาทำไปแล้วแหละทำฝันแล้วแต่สุดท้ายเฮ้ยความฝันสุดท้ายมันได้เป็นแค่งานอดิเรกว่ะได้ลองทำแล้วแหละได้เท่าที่เขาทำได้แล้วนะมันไม่ได้ผิดที่เราจะเปลี่ยนความฝันหรือมันไม่ได้เกิดการที่ว่านิกกี้มาต่อว่าใครที่เขาเปลี่ยนความฝันหรือลดขนาดความฝันลงไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครทั้งนั้นแต่กำลังจะมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เว้ยไหลไปแล้ว ลืมไปแล้วว่าอันแรกคืออะไรวะเขามีเป้าหมายของเขาอันเนี้ยสีน้ำเงิน แล้วเขาก็ใช้ชีวิตไปเก็บสีเขียว ไปเก็บสีเหลือง ไปเก็บสีเทา ไปเก็บสีดำ ไปเก็บทุกสีที่ที่มันเป็นที่มันเป็นเขาขึ้นมา ไปเก็บสีม่วงขึ้นมา ไปเก็บมา ซึ่งไม่ผิดที่ไปเก็บมา เพราะมันยังไงก็อยู่ในมือคุณ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยอยู่ในมือเรามีประโยชน์ไหม มี มีทั้งหมดอะทุกแท่งเนี่ยมีประโยชน์หมด เพราะมันเขียนได้ เพราะมันเขียนได้นึกออกปะซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เราเก็บมาเนี่ย เราไม่มีทางรู้ว่าเราจะใช้ตอนไหน แล้วเราก็ไม่มีทางรู้ด้วยว่าไอ้เพื่อนคนนั้นที่นะวันนี้มันไม่ดูไม่มีประโยชน์อ่ะ ใครจะไปรู้ว่าผ่านไปอีกยี่สิบปีข้างหน้าไอ้เพื่อนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาช่วยกูแล้วเป็น connection ที่กูมีมันถึงจะชีวิตกูจะไปรอด ใครจะไปรู้วะ มันอาจจะต่อยอดอะไรบางอย่างจากเราก็ได้ จาก connection นั้นที่เรามี ซึ่งณวันนี้เราอาจจะไม่เห็นค่ามันก็ได้ แล้วบางทีคนบางคนก็ใช้ชีวิตไปไปเก็บอะไรพวกนี้มา สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาเป็นอันเนี้ย จากตอนแรกเราอาจจะมองเป็นสีน้ำเงินอันนี้ที่ฉันอยากได้ แต่ไปมาพอไปเจอเพื่อน เฮ้ย เอาเป็นเรื่องของอันนี้แล้วกันเนาะ เป้าหมายอันใหม่เรามา เราแทรกเข้ามาแทนที่เราจะยึดอันนี้ไว้ อย่างเงี้ย เหมือนแบบว่า เอ้ย เพื่อนมี connection อะไรบ้าง เรากลายเป็นไปไปจับอันนี้แทน แต่เราไม่ได้ดึงความฝันของเรายึดไว้ และเราไม่ได้คุยในบริบทของเป้าหมายอันเดิม ให้กับเพื่อนฟัง หรือบางทีเราคุยแล้ว แต่กลายเป็นว่าพอคุยแล้วไปมาแม่งไม่ใช่ way กูบ้าง หรือว่ามันต่อยอดกับเพื่อนไม่ได้ หรืออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ เฮ้ย เพื่อนมึงมีอะไรบ้าง เอามาดู แล้วกูก็ทำไปก่อน แล้วอันนี้วางไว้ก่อน เหมือนคล้ายๆว่าจังหวะเนี้ยเราลดความฝันของเรา โดยการที่ส่วนหนึ่งคือการที่เราลืมตัวเราเอง หนึ่ง มันกลายว่าเราไหลไปกับอะไรก็ไม่รู้ สอง สิ่งที่เราอยากได้ มันจะไม่ได้ มันจะได้อีกอันนึงแทน แต่ได้เหมือนกันแต่จะดีแล้วก็ไม่ดีด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราไม่มีทางรู้เราต้องทำก่อนใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเราทำไปนั่นแหละ แต่ประเด็นคือถ้าเรายังมีอันนี้อยู่ และเรายังถามตัวเองก่อนว่าเรามาทำตรงนี้เพื่ออะไร เราต้องถามตัวเอง ตั้งคำถามที่ดีจะเกิดคำตอบที่ถูกต้องและทิศและทางมันจะเกิดขึ้น เรานึกว่าเราเป็นอันนี้ เรานึกว่าเราฝันอันนี้ แล้วเราต้องเป็นอันนี้ให้ได้ แต่จริงๆไม่ใช่ กูเป็นสีม่วงอยู่แล้ว แล้วกูก็ไหลไปไปเจอสีม่วงไหลไปเจอสีม่วง แล้วกูก็กลายเป็นสีม่วงเหมือนเดิม กูเป็นกูตั้งแต่แรกตอนนั้นที่กูไหลไปกับอะไรก็ไม่รู้ กูเลยไปเป็นอันนี้อยู่พักหนึ่ง ดังนั้นต้องระวังดีๆ เพราะว่าอะไรที่สำคัญที่สุดรู้ไหม คือเวลา เวลามันกลับมาไม่ได้ หมายความว่าเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปตอนอายุสิบห้าแล้วไปเรียนใหม่ คิดดีๆ แล้วดูดีๆ ถามตัวเองดีๆ กูมาถึงจุดนี้ เพื่ออะไร ตัวเองเท่านั้นที่จะตอบตัวเองได้ อ่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ เนาะ ใครที่อยากจะเรียนอะไรนะคะ หรืออยากปรึกษาก็ทักไปเลยนะ แอดมินก็รอตอบนะคะ แอดมินรอตอบอยู่นะ